ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือคุยตามข่าวนะคะวันนี้เราคุยกันในกระแสการเมืองกระแสค่าไฟค่ะที่มันร้อนแรงอากาศก็ร้อนนะคะ แถมค่าไฟยังพุ่งสูงปรี๊ดเข้าไปอีกคุณผู้ชมคะแน่นอนว่านโยบายพรรคการเมืองต่างๆออกมากันเยอะมากนะคะว่าจะทำยังไงให้ค่าไฟลดลงนะคะไม่รู้ค่ะว่านี่เป็นนโยบายขายฝันหรือเปล่าเราคุยกันหน่อยค่ะวันนี้แต่จะคุยกับหนึ่งในพรรคการเมืองที่มีนโยบายนี้ออกมานะคะดิฉันอยู่กับคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายพรรคพลังประชารัฐค่ะคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตกลงจะให้ผมเรียกว่าคุณจิ๊บหรือคุณจิ๊บเลยนะครับเราจะได้คุยสบายๆคนทางบ้านรู้เรื่องนะครับ
จิ๊บได้เลยค่ะเรียกได้เลยนะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเอาเรื่องของค่าไฟก่อนทำไมค่าไฟมันถึงแพงสูงปรี๊ดขึ้นในเวลานี้คะ
เชิญเลยครับ เหตุผลเอาตรงๆเลยนะครับเป็นนโยบายการบริหารจัดการ
อืม
ของรัฐบาล
ค่ะ
ผมไม่ได้ไปโจมตีรัฐบาลไม่เกี่ยวอะไรทั้งนั้นนะคือรัฐบาลมีความสามารถในการที่จะอนุมัติและกำหนดราคา
ค่ะ
โดยมติคณะรัฐมนตรีได้ คราวนี้ ไปเกี่ยวกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเชื้อเพลิงในการผลิต แล้วก็ไปบวกค่าอื่นๆกลายเป็นค่า FT
อืม
คราวนี้ถ้าอธิบายให้เป็น มันไม่ผมจะพยายามพูดทุกอย่างให้ง่าย
ให้ง่ายที่สุดค่ะ
ง่ายที่สุดนะ ค่าไฟเนี่ยประกอบด้วย2องค์ประกอบหนึ่งนะเขาเรียกค่าไฟฐาน นะฮะก็พูดง่ายเอาใส่เชื้อเพลิงเข้าไปผลิตออกมากลายเป็นไฟฟ้าอันนั้นคือค่าไฟฐานนะอันที่สองนะค่า FT มันก็เหมือนค่าใช้จ่ายในการผ่านท่อผ่านสายผ่าน
อืม
ออกไปยังประชาชนสองอันเนี่ยบวกกันเนี่ยจะกลายเป็นราคา
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ออกมาปรากฏว่า ในประมาณช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยค่าไฟขึ้นแบบเป็นกระไดเลย
อืม
นะฮะขึ้นเป็นแบบขั้นกระไดขึ้นไปเนี่ยจนกระทั่งมาหลังสุดที่ก่อนจะมีเรื่องมีราวคือมันอื้อฉาวขึ้นมาเนี่ย
อืม
ก็คือค่าไฟเนี่ยของภาคอุตสาหกรรมจะขึ้นไปประมาณ5บาทเศษ
ค่ะ
นะฮะและค่าไฟของคนที่เป็นชาวบ้านเอางี้ดีกว่าตามครัวเรือนเนี่ยก็จะไปอยู่ที่4บาทกว่า
ค่ะ
นะฮะตอนนั้นไปอยู่อย่างนั้นปรากฏว่าทางสภาอุตสาหกรรมเขาก็บอกโอ๊ยเขาอยู่ไม่ได้ อย่าว่าแต่5บาทกว่า4บาท77สตางค์เขาก็อยู่ไม่ได้
อืม
เพราะนั้นถ้าเกิดจริงๆเนี่ยทุกคนรักประเทศไทยแต่ในเมื่อถ้า ต้นทุนค่าไฟค่าน้ำมันค่าแรงงานทุกอย่างไม่เอื้ออำนวยเลยเขาก็ต้องย้ายฐาน
ค่ะ อืม
ประเทศที่เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของเราวันนี้คือเวียดนาม แล้วก็อินโดนีเซีย
อืม
ทุนจะย้ายไปอยู่ตรงนั้น
เพื่อนบ้านเรา
ฮะคราวนี้ปรากฏว่าพอย้อนกลับมา
ค่ะ
ว่า เอาละค่าไฟคือ2องค์ประกอบค่าไฟฐานบวกค่า FT นะเราก็ต้องมานั่งพิจารณาว่าเอ๊ะแล้วตกลงเราจะเอาอย่างไง
อืม
นะฮะก็นโยบายของเราอันนี้ ผมอาจจะดูเหมือนพูดตลกนะฮะ ตอนนี้ดาราซีเลบอินฟลูเอนเซอร์บุคคลทั่วไปหรือชาวบ้าน เดือนที่ผ่านมาและเดือนนี้นะทุกคนบอกว่าอากาศร้อนตับแทบแตก
ใช่
แต่ปรากฏว่าพอเห็นบิลค่าไฟหนาวจับขั้วหัวใจ อันนี้เป็นไวรัลไปหมดเลยผมมาดูแล้วทำไมคนช่างคิด
อืม
ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะเพราะค่าไฟขึ้นมหาศาลเลย
ค่ะ
นะคราวนี้เราก็เลยคิดนโยบายคราวนี้ถามว่า ในกาแฟถ้วยหนึ่งในก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งในอาหารอย่างอย่างหนึ่งหรือค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยมันจะเกิดต้นทุนมาจาก3พลังงาน
ค่ะ
อันที่1เนี่ยค่าไฟฟ้า
อืม
อันที่2ค่าน้ำมันอันที่3ค่าแก๊สคราวนี้สิ่งที่มันเดือดร้อนมากๆนะเอาโทษนะผมต้องอธิบายให้ฟังก่อนบอกว่า เราไปถามว่าอ้าวทำไม อาหารริมทางเจ้าอร่อยเจ้าเนี้ยเขาเลิกเขาก็ขายดีนี่เขาบอกเขาสู้ไม่ไหวถามว่าสู้ไม่ไหวอะไรก็ไปเนี่ยมันไปโยงกันหมด ค่าไฟฟ้าก็แพง ค่าแก๊สก็แพงค่าน้ำมันขนส่งสินค้าก็แพงผลสุดท้ายเขาอยู่ไม่ได้นะ
ก็แพง
มีกำไรขายอยู่ได้แต่อยู่ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นคราวนี้กลับมาเราก็เลยตัดสินใจกันว่าถ้าอย่างนั้นแหละเราต้องแก้ที่ต้นเหตุของปัญหา
ค่ะ
วันนี้จะสังเกตมาทุกพรรคการเมืองจะพูดกันถึงว่า โอ้เราจะทำโปรเจกต์นี้โปรเจกต์นี้โปรเจกต์นี้โครงการใหญ่ๆทางนั้นแต่คำถามว่า ถ้าคน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ไม่ได้ ประเทศก็อยู่ไม่ได้นะ
อืม
อันนี้คือองค์ประกอบภาพรวมนะแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นฮะ หน่วยงานของรัฐทางด้านการเงินการคลังก็ออกมาแถลง ปี 2565 ที่ผ่านมาเนี่ย เป็นปีที่อัตราเงินเฟ้อสูงที่สุดในรอบ 24 ปี
อืม
มันก็มาจาก3พลังงาน
ค่ะ
ปรากฏว่าสูงที่สุดในรอบ 24 ปีเราก็มานั่งนับนิ้วดูก็ย้อนไปประมาณปี 41 41 40 41 42 มาถึง 65 ไงพอดีถูกไหม ตอนนั้นต้มยำกุ้งไครซิสวิกฤตต้มยำกุ้งก็เจ๊งกันหมดทั้งประเทศแต่นะขอโทษที่ผมบอกว่าผมทำมืออย่างเงี้ยมันเหมือนทำพูดเล่นนะ
ใช่ อืม อืม
ตอนนั้นเนี่ย 85% เนี่ยไม่เดือดร้อนนะแต่เดือดร้อนอยู่ข้างบน
แค่ส่วนหัว
25% เพราะอัตราแลกเปลี่ยนนะ
อืม
ไป import ของเข้ามา1ล้านเหรียญตอนแรก25บาทต่อดอลลาร์ ปรากฏว่ากลายเป็น50 58เขาก็กลายเป็น2เท่า3เท่าเพราะนั้นข้างบนเนี่ยจะเดือดร้อนอยู่ประมาณ 15% ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งนี้มันกลายเป็นว่าเศรษฐกิจพังทั้งระบบ
ค่ะ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าโทษนะครับ 99% แล้วบวกด้วยเดือดร้อนหมด
อืม อ่า
คราวนี้ เราจะบอกเขาว่าคนจนคนรากหญ้าชาวบ้านคือทุกคนเดือดร้อนหมดละตอนนี้ไปไม่ได้ละ
อื
มันไปโยงจริงๆนะครับ
ค่ะ
ถ้า3ตัวไม่ถูกแก้ไม่มีทาง
ทีนี้กลับมาที่นโยบายของพลังประชารัฐความน่าสนใจคือจะลดค่าไฟฟ้าคุณผู้ชมฟังแล้วอย่าตกใจนะดิฉันก็ขยี้ตาดูเหมือนกันว่าโอ้มันเป็นไปได้เหรอราคาใหม่คือ 2.50 บาท
ถูกครับ
อันนี้คือบ้านที่อยู่อาศัยนะคะแต่ถ้าเป็นอุตสาหกรรม
ครับ
2.70 บาทจนขนาดที่ว่าพอตัวเลขแบบนี้ออกมาแน่นอนค่ะไม่ว่าใครต่อใครก็ถามว่าเฮ้ยมันทำได้จริงเหรอ
ถูก
ราคาขนาดนี้มันถูกเกินไปหรือเปล่าหรือว่าขายฝันกันแน่
ถูก ถูกหลายคนถามว่า ทำได้จริงเหรอ
ทำยังไง
ทำมาได้ยังไงถูกทำมาได้ยังไงแล้วจะทำเมื่อไหร่นะฮะเราขยายให้ดูนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านอยู่อาศัย2.50 บาท อุตสาหกรรมเนี่ยเขาเรียกร้องจาก5บาทกว่า
ค่ะ
แล้วรัฐบาลบอกเดี๋ยวลดให้4.77 บาทเท่ากันอันนี้ข่าวออกเมื่อเดือนที่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อุตสาหกรรมบอก อย่าว่าแต่4.77 บาทยังไงผมก็อยู่ไม่ได้ถ้าคุณไม่ลดอีกเพราะนั้นเราตัดสินใจนะก่อนที่จะเกิดวิกฤตของประเทศครั้งใหญ่ที่สุดเหมือนต้มยำกุ้งในรอบ24ปี 2.70 บาท ถามว่าอุตสาหกรรมเราช่วยไหมเราก็ช่วย2.70 บาทนี้ถูกมากนะครับคราวนี้ถามว่าลดได้ไง ก็1 2 3นะ1ก็คือค่าไฟฐาน
ค่ะ
ลดไปบาทกว่า2ฮะ ค่า FT 98 สตางค์ก็คือบาทหนึ่งเนี่ยเราก็ลดไปฮะคราวนี้ข้อ3ฮะบังเอิญอันนี้ต้องใช้คำนี้จริงๆนะกฎหมายเนี่ยบังคับในอ่าวไทยเนี่ยเรามีก๊าซธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
ภาษาราชการเรียกว่าก๊าซธรรมชาติ ก๊าซธรรมชาติขึ้นมาเนี่ยมี2ประเภทถ้าเอารวมๆเลยนะ1ฮะเป็นก๊าซที่แยกออกไปเป็นก๊าซหุงต้มครัวเรือนอันนี้ส่วนหนึ่ง กับก๊าซที่มาใช้ในแง่ของพลังงานปรากฏว่าไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยแม้กระทั่งในห้องส่งเนี่ย เกินกว่า
อืม
60% ใช้ก๊าซธรรมชาติ
ค่ะ
แต่คราวนี้ถามว่าเอาแล้วที่เหลือแล้วมันก็มีเบ็ดเตล็ดอื่นๆเช่นนะฮะถ่านหินลิกไนท์
อืม
น้ำมันดีเซล และอื่นๆแม้กระทั่ง
ค่ะ
อะไรเหลวทั้งหลายแต่เราไม่ต้องไปพูดให้ชาวบ้านงงเอาเป็นว่า60 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เป็นก๊าซธรรมชาติแล้วมันขุดได้ในอ่าวไทยอันนี้คือประเด็นหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่ประเด็นที่สองที่น่าสนใจฮะ ย้อนกลับไปดูเนี่ยกฎหมายเนี่ยบังคับให้เขาต้องเปลี่ยนสัญญาสัญญาเดิมเนี่ยเขาเรียกสัญญาสัมปทาน
อืม
แต่ว่าขุดขึ้นมาเขาจะรวยเท่าไหร่ไม่รู้คุณได้ส่วนแบ่งเท่านี้ประเทศไทยได้ส่วนแบ่งเท่านี้เพราะนั้นราคาก๊าซมันก็อึกอักอึกอักอยู่อย่างนี้ถูกไหม
อืม
แต่พอปี 2562 256 62 63 64 65 4 ปีเนี่ยมันเหมือนเราปลูกต้นไม้ไว้แล้วมันออกดอกออกผลฮะสัญญาก็ค่อยๆถูกเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนฉบับล่าสุดที่เพิ่งเปลี่ยนนะเมื่อวันที่8มีนาคม 2566ถูกเปลี่ยนจากสัญญาสัมปทานเพียวๆ 100% นะเป็น1สัญญาสัมปทานก็ยังคงได้สัมปทานอยู่แต่ข้อ2ฮะแบ่งปันผลผลิต อันนี้เป็นตัวที่เป็นตัวแปรปรากฏว่าราคาก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยนะ
อืม
ที่เอามาทำไฟฟ้าถูกลงไป 53% บวก
อืม
อาจิ๊บลองนั่งนึกดูนะอันนี้เราเรียกกันสนิทไม่ถือนะ
ค่ะ
ถ้าวัตถุดิบในการผลิตไฟฟ้าถูกลงไป 53% คุณจะใจจืดใจดำ
อืม
ปิดข้อมูลเงียบแล้วไม่บอกประชาชนล่ะ
อืม
คุณต้องบอกประชาชนและคุณต้องลดราคาให้เขาด้วย
แสดงว่าพลังประชารัฐคิดว่าถ้าเป็นรัฐบาลจะแก้ตรงนี้ได้
อ๋อแก้ทันที แก้ทันที
ค่ะ
คราวนี้ถามว่าทำไมแก้ทันทีก็เป็นคำถามที่ จิ๊บถามพี่เมื่อกี้ใช่ไหมสรุปเราเป็นพี่ <laughs> เราไม่ได้แก้นะ
ได้เลยค่ะ
เหตุผลนะฮะเพราะว่าตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะก็แบ่งนิติบัญญัติบริหารตุลาการถูกไหมคราวนี้กฎหมายหลายกฎหมายเนี่ยต้องเข้าไปเสนอสภา
อืม ค่ะ
เพื่อจะออกเป็นกฎหมายใหญ่แต่ปรากฏว่าตามกฎหมายว่าด้วยการเงิน และหรือบางอย่าง ระเบียบวินัยการเงินการคลังเรื่องนี้ออกได้โดยมติคณะรัฐมนตรีทันที
อืม
หนึ่งออกได้โดยมติคณะรัฐมนตรีทันทีเมื่อวินิจฉัยออกมาว่าราคาอย่างที่ขึ้นเมื่อกี้นะฮะนั่นหนึ่งนะฮะข้อสองฮะเมื่อสั่งแล้วก็จะกลายเป็นเหมือนประกาศกระทรวงกฎกระทรวงว่าราคาเท่านี้จบ
อืม
อันนี้คืออย่างนี้
อืม ทีนี้ต่อถ้าแก้ได้ ราคา2.50 บาทสำหรับบ้านอยู่อาศัยจะอยู่กับเราไปนานขนาดไหน
ครับ คำตอบนี้มีคำตอบอยู่2ข้อ1ฮะ1ปีเนี่ยการันตีเลย2.50 บาทกับ2.70 บาท
ค่ะ
อันนี้อันแรกฮะถามว่า มันโดยมติคณะรัฐมนตรีแล้วเรากำหนดระยะเวลาเราก็ประกาศไว้แล้วว่า1ปี แต่ข้อ2เนี่ยคำตอบ2ต้องมีแยกอธิบายนิดหนึ่งว่าพอปุ๊บเนี่ย ในช่วงประมาณ 1-3 เดือนเนี่ยเราจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
ค่ะ
คณะกรรมการนี้เราบอกเลยนะเที่ยวนี้จะเป็นรัฐบาลที่เราต้องยอมเปิดข้อมูลสู่สาธารณะจริงๆตามกฎหมายเขาบังคับอยู่แล้วด้วย
อืม
แต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเปิดแบบเบาๆหรือเปิดแบบพูดให้ได้ยินดังทั้งประเทศแต่สไตล์ผมเนี่ยชัดเจนก็ต้องพูดให้ได้ยินทั้งประเทศฮะว่า
อืม
ตกลงนะ NGO มานะตกลงภาคประชาชนนะตกลงผู้เชี่ยวชาญไฟฟ้าตกลงทุกอย่างกฟผ.ทุกคนต้องมาช่วยกันประชุมแล้วหาทางออกให้ประเทศว่าเราจะทำยังไงราคาเนี่ยให้มันยั่งยืน นะ มันไปติดขัดตรงไหนแล้วมันจะมีปัญหาถูกจิกเยอะแยะไปหมดนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยมันต้องนึกถึงหลักความจริงว่า
อืมอืมอืม
วัตถุหรือวัสดุในการเป็นพลังงานทำไฟฟ้ามันถูกลง 53% แล้วคุณจะนิ่งนอนใจอยู่แล้ว
อืมอืมค่ะค่ะ
นะฮะ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยทางกฟผ.เราก็จะดูแลเขาเต็มที่นะ ก็เราจะ คล้ายว่าแก้ปัญหาให้เขาด้วยวันนี้กฟผ.มีกำลังการผลิตจริงๆเนี่ย ที่ว่าในแง่ของความมั่นคงแห่งรัฐเนี่ยเขาบอกว่าไฟฟ้าถือเป็นความมั่นคง
อืม ค่ะ
กฟผ.มีกำลังการผลิตในอัตราส่วนภายชาติเนี่ย 34%
อื
ซึ่งมันน้อยมากแล้วคุณจะไปเปิดให้เอกชนทำอะไรมาทั้งเยอะแยะเนี่ย
ค่ะ อืม
60 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
รัฐต้องถือเกินกว่าสิถูกไหม
ถ้าฟังแบบนี้นะหมายความว่าคุณมิ่งขวัญบอกว่าถ้าพลังประชารัฐได้บริหารจัดการในเรื่องพลังงาน
ครับ
จะเปิดหน้าชนกล้าสู้กับนายทุน
อันนี้นะ พูดอย่างนี้ก็ มันก็พูดได้อีกเวอร์ชันหนึ่งแต่ถ้าพูดอีกทีหนึ่งได้เวลาที่เราข้อเท็จจริงมาเปิดแล้ว
อืม
นะ เอา เฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข
ค่ะ
คำนี้ดีกว่า
อ่า
ถูกไหมฮะ จะมีคนรวยอยู่คนเดียวได้แหละ
อืม
ประเทศนี้ทั้งประเทศ
อืม
ผมพูดตรงนะหนึ่งฮะที่ผมมาอยู่พลังประชารัฐเนี่ยผมก็ถามอยู่แล้วว่าหนึ่งฮะ กลุ่มทุนต่างๆที่ครอบงำประเทศเนี่ยผมขออนุญาตที่จะเปิดให้ประชาชนเข้าใจและแก้ไขมันไม่ใช่พูดเปล่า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 มานั่งบ่น
คุณมิ่งขวัญคนเดียวทำได้เหรอ
มันไม่ใช่คนเดียวทำได้นะ ต้องได้รับไฟเขียวด้วยถูกไหม
อืม
ขออนุญาตยกตัวอย่างชี้เลยนะผมจะมี2ประเด็นอีกเหมือนกัน จำเรื่องราคาข้าวได้ไหมฮะ
อ่า
คณะปฏิวัติคมช.เนี่ย ได้ราคาอยู่ที่6 บาทต่อกิโล
ค่ะ
ชาวนาเนี่ย เกี่ยวข้าวได้6 บาทต่อกิโลแถมยังไม่พอถือใบประทวนรออีก3 เดือนแถมยังไม่พอถูกตัดค่าความชื้นอีก
ค่ะ
30% แล้วมันจะเหลือเท่าไหร่เขาอยู่ได้แหละผมบอกว่าชาวนาอย่าเพิ่งขายนะฤดูกาลนี้ผมเข้ามาปรากฏผมทำให้เป็นราคา18 บาทต่อกิโล
อืม
จริงๆเรากำหนดเราหวังไว้แค่16แต่ราคามันขึ้นไปถึง18ค่าความชื้นก็ไม่เอาเอาเงินสดไปจ่ายเขา
ค่ะ อืม
เกี่ยวให้อีกอ่ะอันนี้ผมทำได้ไหม
อืม
ก็ผมเป็นรองนายกตอนนั้นถูกไหมฮะดูแลกระทรวงพาณิชย์ โทษนะครับอันนี้ไม่ได้อวดดีนะแต่ผมอ้างอิงว่า <laughs> ก็ผมทำได้
อดีตอดีตอ่า
อดีตรองนายกนะ
อืม
อนาคตไม่รู้
อ้าวไม่แน่อนาคตจะเป็นรัฐมนตรีพลังงานก็ได้
<laughs> ไม่รู้พูดมากๆเนี่ยจะกลายเป็นอย่างนี้แต่ผมก็เลยจะพูดว่า ในเมื่อคุณจิ๊บถามว่าทำได้เหรอ
อืม
ก็ตอนนั้นผมเป็นอย่างนั้นไง
อ่าก็ยืนยัน
ได้นะอันหนึ่งก็ยืนยันว่า เราเคยแหมเดี๋ยวมันไปพูดแล้วเหมือนลุงตู่เราเคยทำมาแล้วไงแล้วเราก็ทำสำเร็จให้เห็น
อืม อืม อ่า
วันนี้ตรงๆนะสถิติราคาข้าวเปลือกสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ก็เป็นของผมอยู่
อ่า
คราวนี้กลับมาเรื่องนี้ถามว่าจะเป็นไงก็ต้องทำอะพูดแล้วก็ต้องทำอะ
อ่า
นะเพราะมาออกรายการนี้ผมว่าคนดูทั้งประเทศอะ
ค่ะ
แล้วมันเป็นรายละเอียดด้วย
ยืนยันนะคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนแป๊บเดียวคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาคุยกันต่อนะคะคำถามก็ยังมีพรั่งพรูออกมาแล้วคุณผู้ชมว่า
ฮะ ครับ
แหมบอกว่าพอได้รับเลือกตั้งครั้งหน้าไปแล้วเนี่ยจะทำทันที แต่ที่อยู่มา8 ปีทำไมไม่ทำเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตอบประเด็นนี้กันหน่อยช่วงหน้าคุยกันค่ะ
โอ้โห
คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณนะคะก็ต้องถามค่ะเพราะว่าด้านหนึ่งเสียงสะท้อนจากประชาชนเสียงสะท้อนจาก การเมืองฝั่งตรงกันข้ามเขาก็ถามมาคุณพูดเอาเนี่ยเอาดีเข้าตัวบอกเดี๋ยวหลังเลือกตั้งไปจะทำนโยบายนั้นนโยบายนี้ไป8 ปีที่อยู่มา
เออ ถูก ทำไมไม่ถาม
ทำไมไม่ทำ
นะ ผมรู้ว่าผมคิดแล้วว่าจะต้องมีคนถามอย่างนี้แล้วชาวบ้านก็สงสัยผมตอบก่อนนะผมอยู่พรรคนี้ใช่ไหมพลังประชารัฐ
ค่ะ อ่า
นะแต่ต้องอย่าลืมนะหนึ่งผมเพิ่งเข้ามาอันนี้หนึ่งนะฮะแต่อันที่สองที่ผ่านมาเนี่ยพลังประชารัฐส่งแคนดิเดตนายกและได้เป็นนายกคนเดียวคือลุงตู่
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ก็ลุงตู่อยู่มาตั้ง8 ปี จริงๆคำถามเนี่ยผมขออนุญาตนะผมจะถามเหมือนกันลุงตู่ทำไมไม่ทำอ่ะ
อ้าวก็แต่พลังประชารัฐดูแลอยู่นะ
8 ปี อ่ะเดี๋ยวนิดนึงผมต้องพูดแบบติดตลกนะ ผมเคยเป็นรองนายกมาเวลาเขาแบ่งงานกันเนี่ย
อืมอืม
ถ้าคุณเป็นรองนายกที่ดูแลฝั่งนี้คุณจะได้รับดูแลกระทรวงโดยตรงแล้วบวกกระทรวงอีกประมาณ
ค่ะ
3-4 กระทรวง
อืม
เกินกว่านั้นคุณไปยุ่งเขาไม่ได้นะ
อืม
เอาสมมุติอัตกรเนี่ยผมดูเรื่องต่างประเทศดูเรื่องแรงงานฮะดูอุตสาหกรรมฮะดูพาณิชย์ผมก็จะดู
อ่า ค่ะ
4-5 กระทรวง
อืม
อย่าว่าแต่นั่นนี่เลยนะอสมทเนี่ยซึ่งเราสนิทกันมากเนี่ยผมยังไม่ได้ดูแลเลย
อืม
เขาให้ผมไปดูแลช่อง 11 ผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันอันนี้หมายถึงสมัยนู้นนะ
อืม อืม คือคุณมิ่งขวัญกำลังอธิบายให้ฟังว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นพรรครัฐบาลเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าเวลาการแบ่งโครงสร้างอำนาจหน้าที่เนี่ยกระทรวงพลังงานที่ดูแลเรื่องนี้เนี่ยมันไปอยู่ในปีกของพลเอกประยุทธ์ที่ดูแลอยู่โดยตรง
ครับและ
ไม่ได้เกี่ยวกับลุงป้อมหรือว่าทางฝั่งนี้
ครับ อ่ะถ
ถูกไหมู
กครับ
อ่า
แล้วขออนุญาตเอ่ยถึงอีกคนก็แล้วกัน ก็รองนายกสุพัฒนพงษ์ไง
อืม
ก็ท่านเป็นรองนายกได้ดูแลพลังงานแล้วทำไมไม่ทำ
อืม
อันนี้มันต้องถามเหมือนกันแต่ขอโทษนะผมไม่มีเจตนาอะไรไปพูดอะไรนั่นกับท่านนะผมกำลังจะบอกว่าถ้าสมมุติผมขึ้นมา
ค่ะ
เอากลับมาก่อนนะเที่ยวนี้แคนดิเดตนายกก็คือลุงป้อม
ค่ะ
ถูกไหมฮะบิ๊กป้อมหรือพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเอาสมมุติท่านตั้งผมเอาคุณมิ่งขวัญไปดูเรื่องรองนายกแล้วคุณไปดูเรื่องพลังงานเรื่องนี้ผมยืนยันทันที
อืมอืม
และก่อนนะอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงๆเป็นเรื่องที่ผมคุยกับท่านสองคนเนี่ย ก่อนที่ผมจะออกมาแถลงข่าวเปิดตัวเนี่ย
ค่ะ
ผมถามท่านอยู่สองเรื่อง ผมถามท่านบอกว่า ถามจริงฮะ
อืม
ท่านเชิญผมมาพบเนี่ยจะคุยอะไรท่านก็บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีฮะท่านอยากให้เศรษฐกิจดีอยากแก้ไข แล้วก็ท่านก็พูดหลายๆอย่างนะเช่นบอกว่าความจริงก็ ด้วยอายุแต่ละคนนะถูกไหมท่านก็บอกท่านอยากให้ ท่านได้ทำงานเนี่ยให้คนไทยมีความสุขมากที่สุด
อืมอืม
อันนี้ผมบอกว่าแล้วยังไงเขาก็บอกก็คุณมิ่งขวัญคุณก็เก่งเศรษฐกิจคุณทำได้
อืมอืมอืม
คุณทำอะไรมาตั้งหลายอย่างสำเร็จ
ค่ะ
ผมก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเรื่องนี้ไฟเขียวไหม ท่านก็บอกไฟเขียว
อ่า
ถ้าไม่ไฟเขียวนะราคาที่ขอโทษเนี่ยที่ผมจะถือสนุกสนุกเนี่ย
อืม
ราคานี้คนไทยจะไม่ได้เห็น
อืม
เพราะไฟเขียว
อืมอ่ะทีนี้ในพลังประชารัฐเองก็มีทีมที่เก่งเรื่องเศรษฐกิจอยู่หลายคน
ครับ
เชี่ยวชาญพลังงานก็มีถามจริงๆตรงนี้ไปขัดแย้งกับเขาหรือเปล่าเขาโอเคด้วยแล้วไหม
โทษนะครับถ้าผมบอกเลยนะขอโทษที่ยังพูดประโยคนี้นะ พอผมพูดเนี่ยผมพูดเรื่องน้ำมันออกมาก่อนถูกไหม
อ่า
พอน้ำมันเสร็จผมพูดเรื่องแก๊สคนก็เดาได้ว่า next step ก็คือไฟฟ้า
ไฟฟ้า
นะพอผมพูดมา1มา2มา3เนี่ยหลายพรรคก็เสนอราคาว่าจะลดโน่นลดนี้แต่เขาไม่รู้ว่าไฟฟ้าเนี่ยเราจะเสนอเท่าไหร่
อืม
ก็จึงมีบางพรรคเสนอเท่านี้เท่านี้เท่านี้ราคามันเหมือนมาเล่นขายของอะ
แล้วในพรรคเองก็คุยกันตัวเลขนี้เหมือนกันใช่ไหมคะสรุปแล้ว
คุยครับ ถ้าพูดภาษาแบบ ก็คงไม่มีอะไรผิดนะฮะ ในพรรคฉันทามติ
อืม
นะพลเอกประวิตรนั่งหัวโต๊ะแล้วประชุมโทษนะอันนี้มิดเก
อืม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 
จะไม่มีพรรคไหนเสนอได้ต่ำกว่านี้เพราะอันนี้มันแบบว่า เอาจนจบอ่ะ คือมันต้องจบอย่างเงี้ย ไม่จบอย่างเงี้ยไม่ได้แต่เราไม่ได้คิดว่าจะไปแข่งกับใครนะเรายังไม่รู้แล้วว่าใครจะประกาศเท่าไหร่ฮะ
อืม อืม
แต่มันก็เหมือนเราปรุงอาหารนะ
อืม
ใส่เนื้อเยอะใส่หมูเยอะใส่ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมันเหมือนอย่างนั้นนะแต่อันนี้เราต้องการว่าเอ้ยถ้าคุณไม่แก้ปัญหาตรงนี้นะทุนไหลออกหมด
อืม
แล้วคนชาวบ้านเดือดร้อนเขาอยู่กันไม่ได้เนี่ยไอ้นี่จึงมาที่มาของตัวเลขซึ่งผมยืนยันว่าก็อย่างคุณจิ๊บรู้สึกอะ
ค่ะ อืม อืม
ปรากฏว่าชาวบ้านดูเฮ้ยจริงเหรอ ราคาอย่างนี้ขายฝันหรือเปล่าทำได้จริงเหรอทำเมื่อไหร่แล้วพลังประชารัฐถ้าผมจะพูดอีกสองประโยคนะพลังประชารัฐวันนี้ ก็ไม่มีลุงตู่อยู่
อืม
ลุงตู่ไปอยู่คนละที่ละถูกไหมครับ
ค่ะ
จริงๆเขาไม่เคยอยู่พรรคนี้นะท่านไม่เคยเป็นสมาชิกพรรคด้วยนะเอาคุยไปคุยมาเป็นเรื่องการเมือง
อืม ชอบให้ปล่อยพูดมาอย่างนี้แหละ
<laughs> ก็เลยกลายเป็นเรื่องการเมืองนะคราวนี้พอมาอันที่สองฮะพอมาเที่ยวนี้
<laughs> เข้าใจเข้าใจ
หนึ่งลุงป้อมก็เป็นหัวหน้าพรรค เรื่องแคนดิเดตนายกผมยังคุยกับท่านเลยท่านถามว่าอ่ะตกลงเดี๋ยวผมบรรจุวาระถ้าเกิดคุณมิ่งขวัญไม่ได้เป็นอะไรผมบอกโอ้ผมไม่มีปัญหา
ไม่กังวลกับตำแหน่งนะ
ผมไม่สนใจนะเพราะว่าเอาตรงๆนะโดยสถานภาพหนึ่งท่านเป็นหัวหน้าพรรคท่านก่อตั้งพรรคนี้มา
อ่าอ่า ค่ะ
ท่านก็ต้องเป็นแคนดิเดตนายกและท่านก็ควรจะได้เป็นด้วยเที่ยวนี้ถูกไหมครับ
อืมอืมค่ะค่ะ
คราวนี้มันก็มาถึงนโยบาย
อืม
ผมก็บอก ท่านครับอย่าหาว่านั่นนี่นะ ตกลงบิ๊กตู่ไม่อยู่ตอนนั้นยังไม่มีข่าวเลยนะยังเงียบกริบเลยบิ๊กตู่ยังอ้องแอ้งประชุมอยู่ ท่านก็บอกอย่างนี้อันนี้ผมก็นับถือน้ำใจว่าอ่ะถ้ารักษาคำพูด
อืมอืมค่ะ
ถูกไหมครับ ถ้าเกิดออกมาปุ๊บแล้วพลิกกลับอย่างนี้ผมก็ตายสิ
อืม
เพราะว่าอย่าลืมนะผมก็มีเครดิตในสังคมถูกไหม
อืม
แล้วยิ่งข้ามมาจากอีกฝั่งหนึ่งด้วยอ้าวทำไมเป็นอะไรเนี่ย
อ่า แล้วจะกลับไปฝั่งเดิมอีกไหมหลังจากนี้
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวขอเอาราคานี้ก่อน
<laughs> ต้องให้ได้ก่อนนะ
เอาพูดตรงๆนะทุกคนมีจุดมุ่งหมายในการทำงาน
อืม ค่ะ
เหมือนผมบริหารอสมทมันก็เป็นความท้าทายว่าต้องเอาให้รอดถูกไหมไปเป็นรองนายกรัฐมนตรีไปเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ก็ต้องเอาให้รอดนะ พอถ้าสมมุติผมทำงานครั้งหน้านะผมก็ต้องเอาราคานี้ออกมาให้ได้
อืมอืมค่ะแล้วสิ่งที่น่าสนใจคือถ้าพูดตามหลักการนะสิ่งที่คุณมิ่งขวัญพยายามจะบอกเอาไว้นี่คือณเวลานี้อัตราค่าไฟในอาเซียนของเราเนี่ยสูงปี๊ดเป็นอันดับที่3 ถูกไหมฮะแต่ถ้าหากว่าทำได้ตามนี้ถ้าทำได้นะดิฉันต้องขีดเส้นใต้ไว้นะถ้าทำได้
ครับถูก ครับ กาดอกจันด้วย
กาดอกจันและขีดเส้นใต้ไว้ว่าเราจะลงมาอันดับที่7ของอาเซียน
6ตอนนี้6 กับ7
ถูกไหมฮะ 6กับ7ก็คือว่า ค่าไฟเราจะไม่ได้สูงอันดับ3ละจะลงมาละแล้วมันจะนำมาสู่การลงทุนต่างๆในประเทศได้ด้วย
ถ้า
ถูกไหมฮะ
แน่นอนเพราะส่วนหนึ่งเนี่ย มันต้องย้อนเหมือนกันตอนที่ผมเป็นรองนายกเนี่ยผมได้รับมอบหมายให้นั่งหัวโต๊ะเรื่อง BOI
อืม
ใช่ไหมคณะกรรมการ BOI ถามว่าเวลาเขาจะลงทุนในประเทศไหนๆเนี่ยเขาไม่ใช่ทะเลอะทะล่ามาถึงแล้วก็มาลงเลยนะ
อืม ค่ะ
เชื่อไหมเหมือนเขาไปยื่นใบสมัครงานเนี่ยเขาสมัครไว้10บริษัท
อืม
เขาไปเช็คประเทศต่างๆคราวนี้อย่าลืมนะ วันที่1มกราคม2559เนี่ยเป็นวันจริงๆเปลี่ยนประเทศนะเพราะเราบอกอาเซียนกันหนึ่งเดียว
อืม
ทุกคนเท่ากันหมดคนก็เลยไม่มีความรู้สึกว่าแต่ก่อนตรงนี้เป็นคอมมิวนิสต์ฉันไม่ไปเหมือนกันหมดนั่นคือหนึ่งนะแต่อันที่สองคนก็เริ่มดูละเอ๊ะค่าไฟฟ้าแพงไหม
อืมอืม ค่ะ
ค่าแก๊สแพงหรือเปล่าค่าน้ำมันแพงไหมฮะค่าที่ดินแพงหรือเปล่าค่าแรงงานแพงไหม 4-5 องค์ประกอบนี้เขาดูหมด แต่ค่าไฟฟ้าเนี่ยมาอันดับต้นๆของการพิจารณานะ
อืม ค่ะ
คราวนี้ถ้าบอกชี้ตำแหน่งนะฮะ ก่อนที่จะปรับเนี่ยเราแพงเป็นอันดับ3ของอาเซียน มีแค่สิงคโปร์กับฟิลิปปินส์ นะ
ที่แพงกว่าเรา
ที่แพงกว่าเราแต่นอกนั้นเหรอฮะ กัมพูชาอินโดเวียดนามมาเลลาวพม่าหน่วยละบาทเดียว
อืม
นะลาวก็หน่วยละบาท19ตังค์
ค่ะ
อันนี้คือราคาณตอนนี้นะครับแต่ถ้าปรับแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราจะตุ๊บไปอยู่ที่อันดับ6หรืออันดับ7แต่ที่แน่ๆนะฮะคู่แข่งเราเนี่ยเวียดนามอินโดนีเซียเนี่ยเขาแพงกว่าเราละ
อืมอืม
เพราะนั้นเนี่ยโอกาสที่ทุนเนี่ยจะไหลเข้ามาเนี่ยมีโอกาส
อืม ค่ะ
แล้วบวกด้วยเราลดราคาน้ำมันด้วย
ค่ะ
เราลดราคาแก๊สด้วย สามพลังงานเนี่ยคือตัวกุญแจ
ดิฉันจะถือว่าสิ่งที่คุณมิ่งขวัญพูดในรายการนี้เป็นคำสัญญานะคะ
คำสัญญาแต่ผมมีหมายเหตุนะ มันต้องมีหนึ่งผม
ค่ะ
พลังประชารัฐได้เป็นรัฐบาลหรือพรรคร่วมหรือแกนนำอันนี้ผมตอบไม่ได้เพราะผมไม่ใช่นักการเมืองนะผมเป็นเทคโนแครตผมเป็นผู้ปฏิบัติผมมาจากภาคเอกชนระดับแมกโครระดับโลกถูกไหมครับแต่ข้อ2ฮะถ้าเกิดสมมุติถ้าเกิดครับ ผมเกิดจากพลัดจับผลูผมไม่รู้โชคดีโชคร้ายผมเข้าไปอยู่ในครม.แล้วเขาบอกโปรเจกต์นี้คุณเป็นคนหาเสียงนี้คุณก็ไปจัดการสิ
อืม
ผมก็ต้องรับจะเผือกร้อนเผือกเย็นขนมหวานผมไม่รู้แต่ผมก็ต้องแก้ไขให้ได้ครับถูกไหมครับ
อืม อืม อืมค่ะ
ผมพูดอีก 2-3 ประโยคได้ไหมเรื่องแก๊ส
เวลาจะหมดแล้วค่ะตอนนี้เดี๋ยววันหลังเชิญมาใหม่นะไม่แน่เดี๋ยวครั้งหน้า
นะ โอเคหลังเลือกตั้งนะ
หลังเลือกตั้งอาจจะมาในหมวกของรัฐมนตรีพลังงานก็ได้ใครจะทราบนะวันนี้ขอบคุณคุณมิ่งขวัญมากนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วนะคะแต่วันนี้เนี่ยเอานโยบายของพลังประชารัฐในเรื่องของพลังงานโดยเฉพาะการเจาะไปที่เรื่องของค่าไฟเอามาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแล้วก็คลายข้อกังขาว่าทำได้จริงไหมคือนโยบายขายฝันหรือเปล่าจับตาดูค่ะสิ่งที่จะเป็นกลไกนำไปสู่สิ่งเหล่านี้ว่าเป็นการพิสูจน์ว่าทำได้หรือทำไม่ได้เนี่ยมันคือหลังการเลือกตั้ง ตกลงแล้วพรรคนี้จะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่จะได้ดูแลกระทรวงพลังงานหรือเปล่าและคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณจะดูแลหรือเปล่าด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ